อันนี้แล้วแม่นไส้ไส้ที่ต้มต้มเรียบร้อยแล้วเนาะ <laughs> มือก็ล้างแล้วเลย <laughs> ล้างจนอันนั้นละเอามนสิบ่อันบ่มักมันเนาะจะเอาอันมันออกเอามันออกต้มจนเปื่อย <laughs> ต้มไว้ต้มไว้แล้วลืมค่ะแต่ไปอันเฮ็ดอันอื่นอยู่ไปอันทำความสะอาดบ้านอยู่กวาดบ้านถูบ้านอยู่ ลืม ใส่จนเปื่อย <laughs> เด็ดเอากันอย่างใดเบิ่งเบิ่งได้พี่น้อง <laughs> เพิ่นต้มให้พอสุกซื่อๆตัวต้มจนเปื่อยเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยฮ้อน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 พี่น้องเอ้ยฮ้อนก็ซื้อไส้มาอันครึ่งกิโลเนาะบ่ได้ซื้อมาหลาย <laughs> ซื้อมาหลายก็กินบ่เบิดกินคนเดียวต้มไส้อัน หัวสิงไข่ไส้อัน ใบใบขี้หูดใส่หัวข่าต้มให้หอมแล้วโอ้ยมือกระเมือกอีแล้วไปล้างมือก่อนปรุงปรุงเพื่อเอาไปย่างทั้งทางที่ <laughs> ต้มเปื่อยแล้วนะต้มเปื่อยแล้ว แต่ว่าก็ต้องย่างเอาให้ย่างให้หอมเนาะก็สิใส่เกลือหน่อยนึงใส่ผงนัวใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย <laughs> แล้วแต่คนมักเนาะน้ำตาล มันก็จะเป็นคนมักหวานแด้เนาะ <laughs> ต้องได้น้ำตาลหลายๆ น้ำมันหอย น้ำมันหอยก็หลายๆ แม็กกี้ใส่หลายคนๆให้เข้ากันแบบนี้เราก็เอาไส้อันนี้ลงเลย ก่อนสิต้มมันก็ล้างด้วยเกลือด้วยอัน น้ำส้มสายชูเนาะเพื่อบ่ให้เพิ่นคาว แต่ว่าตอนเฮ็ดนั้น <laughs> บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งฟ้าว <laughs> เราก็มาเก็บใส่อันไฟเลยบัดนี้เก็บย่างเลยเนาะบัดนี้ อันเพิ่นสุกสุกจนเปื่อยเลยเนาะเฮาย่างแค่พอให้เพิ่นหอมๆหน่อยนึงนี่แหละแล้วก็ได้ โอ๊ยตก <laughs> ตก ต้มสุกจนเปื่อยแล้ว ถ้าจะกินก็ยังกินได้แหละ แต่ก็ยังบ่แล้วยังอยากย่างอีกอยู่ เช่นสิเอิ้นว่าไส้ย่างวะเนาะ <laughs> โอ้ยหลอดป่อง <laughs> ตะแกรงกะ ห่าง รอชมตอนสุกเนาะบัดนี้เนาะ ไส้ย่างเฮากะสุกแล้วหอมๆแล้วบ่แม่นว่าสุกเนาะ <laughs> เฮาเฮาต้มสุกจนเปื่อยแล้ว ตอนนี้ก็หอมแล้วโอเคแล้วบัดนี้เฮาก็เอาไปกินกันเลยเนาะบัดนี้ เป็นมืดๆเนาะ <laughs> ใส่ใส่ย่างเฮากะสุกเรียบร้อยแล้วเนาะแต่ว่าบ่ทันได้อั่นซอยเนาะเดี๋ยวจั่งสิซอย อันนี้แม่นเส้นหมี่ <laughs> เส้นหมี่เส้นเล็ก อันไปตลาดแล้วลืมซื้อ ลืมซื้อข้าวปุ้นเนาะก็เลย โอ้ย แมงวันก็ได้ คือว่าได้กินดีแท้เนาะแล้วก็ผักมื้อนี้ได้ได้หอมลาบมาพร้อมในมื้อนี้ บ้านมูลเอิ้นว่าหอมลาบเนาะบ่ฮู้ว่าทางพู้นเอิ้นหอมหยัง <laughs> แต่ว่าแต่บ่แม่นสะระแหน่เดะบ่แม่นสะระแหน่หรือว่าหอมห่อเดะเป็นหอม บ้านมูลเอิ้นว่าหอมลาบนั่นแหละแต่บ่ฮู้ว่าเอิ้นหอมหยังเนาะแล้วก็ต้นหอมบัวแล้วก็หอมปลอม <laughs> หอมปลอมล้างมาเลยล้างมาทั้งหากเลย <laughs> เพราะว่าต้นเพิ่นอ่อนๆอันนี้ก็แม่นใบใบนางเลิศ แล้วก็ผักสลัด มากินนำกันเด้อบาดนี้พี่น้องเอ๋ยน้ำแจ่วน้ำแจ่วเอามาพันไส้นำกันเลยบาดนี้สบายดีอีกรอบเด้อสบายดีเด้อมากินนำกันเด้อบาดนี้ไส้ย่างเฮาก็เตรียมกินแล้ว <laughs> เตรียมกินแล้วบัดนี้ <laughs> กว่าสิได้กินโอ้ยเดี๋ยวเอาลงมาซอยก่อนเด้อบัดนี้ <laughs> เอาเขียงขึ้นเทิงนำบ่ได้ <laughs> เอาเขียงขึ้นเทิงนำอันอันผ้าเข้าสิโง่ยผ้าเข้าสิโง่ยก็เลยเอาลงมาอันซอยอยู่ข้างล่างเอา <laughs> ซอยต้นพอดีคำเนาะซอยต้นพอดีคำ ใส่อ่อนๆซอยต้นพอดีคำนี่แหละ กว่าสิได้กินกินเวลาไปจักกี่นาทีแล้วเนาะ <laughs> โอ้ยกว่าสิอันเฮ็ดแล้วเนาะ กว่าสิเตรียมเครื่องแล้ว กว่าสิเตรียมเครื่องแล้วบ่แม่นง่ายเนาะ ที่จริงใช้เวลาแห้งโดนกว่านั้นเนาะ ทั้งต้มทั้งอันนี่แหละอันกินก้อนหิว หิวข้าวแห้งบ่ต้องหั่นเบิดดอกหั่นหั่นพอกินแล้วก็ย่าเนาะ หิวข้าวแล้วมากินนำกันเลยบัดนี้ ใส่ผักลงไปเลย มื้อนี้ก็คิดว่า ผักบ่ครบอีกคือเก่านั่นแหละ <laughs> หิวข้าวแห้งละ หิวข้าวแห้งละบ่ครบก็ย่าเท่าเนาะ กินไปโลด จนสิเที่ยงแล้วยังพอได้กินข้าวเช้าอยู่ จักเฮ็ดหยัง เฮ็ดงานบ้านอยู่นะ ที่จริงเพิ่นใส่แตงใส่ หยังอีกบุละ ข่าขิงอีหยังนั่นแหละ แต่ว่าย่าเถาะหิวข้าวแล้ว กินโลดหิวข้าวแล้ว โอ้ยใส่หลายอย่างหลายกะคำใหญ่อีกแล้วพอนี้ก็ได้นะ <laughs> ลืมใส่หอมปลอมนี่ ขนาดเครื่องซ้ำเนียงใส่บ่ครบ กัดใช้น้ำลังเอาตัวเนาะ หิวข้าวเอาข้าวใส่น้ำก่อนเด้อ ข้าวเสื่องไว้ลุ่มพี่ <laughs> เก็บใส่ปากเทื่อละย่างเอาสะบอกหิวข้าวเท่านี้ เอาอันอ่อนๆกรอบๆ แซ่บคักพี่น้องเอ้ยแซ่บคัก โดนๆจังกินเทื่อนึง ผัดหิวข้าวแด่ ใส่หยังแด่ละ กินอยู่นอกบ้าน <laughs> ตอนตอนยางใส่อันยางอยู่ใน มืดเนาะ คือจังกลางคืนนี่แหละ ทั้งทางที่ก็เฮ็ดกลางเวนใส่ครบหรือยังบุ ยังหอมลาบ หอมลาบ กินคำใหญ่ๆแล้วเว้าบ่ได้ <laughs> เต็มปาก กินผักม่วงเข้าไปอีก มื้อนี้อากาศดี เห็นแดด บ่แดดมาสามมื้อละ ฟ้ามืดครึ้มหนาวว่าซั่น แต่ว่าก็บ่ได้อยู่บ้านเด้ฟ้ามืดครึ้มก็ได้ ไปอันรดน้ำสวนยาง <laughs> มันมืดครึ้มซื่อๆเด้มันบ่ได้ตก แดดก็บ่ฮ้อนก็เลยไปรดต้นยาง เมื่อกี้นี้ลืมใส่มี่ว่ะ หรือใส่ <laughs> จื้อบ่ได้ละ หลายอันหลายจื้อบ่ได้แล้วว่าใส่หรือบ่ใส่เนาะ น้อยแล่นมาหยังเนาะ <laughs> ตายจนโดน แซ่บคัก อย่างรถลูกมา ลูกน่าจะเลิกโรงเรียนละ ยังละบัดนี้ <laughs> โอ๊ย จักสิใส่หยังก่อนหลายอย่างหลายก็ได้ แล้วก็ลืมบัดนั้น เครื่องซ้ำนี่เนี่ยก็ยังลืม <laughs> ที่จริงยังบ่ครบเด้แต่ว่าก็ยังลืมใส่อยู่ เผ็ดน้ำมูกย้อยแล้วบัดนี้ ลืมเอาเจียกระดาษมาอีกแล้ว เผ็ดกินผักใส่หลายๆก่อนเผ็ด กินยอดอ่อนๆมัน <laughs> มัก มักกินยอดอ่อน อืม หากินแต่ยอดอ่อนๆผักอันนี้ก็คือกันนะ เก็บเอาแต่ยอดอ่อนๆนะ ใบใหญ่ๆเพิ่นก็มีอยู่แต่ว่าบ่ เพิ่นแก่แล้วบ่มัก มักกินอันอ่อนๆ ใส่อันใดแด่แล้วพี่น้องเอ้ย จำบ่ได้ ได้เคลียร์เบิ่งก่อน บ่ใส่ครบบ่ครบก็ย่าเถอะ เผ็ด จักชอกหาหยัง ชอกหากินเหง้ามันเผ็ดแฮง มักกินเหง้าแข็งๆมันกรอบๆดี พี่น้องก็เคยกินอยู่ว่าแบบนี้ <laughs> ก็กินอีหยังให้เบิ่งก็สิว่าแหล้วเนาะ <laughs> ใส่หยังแด่ จังแม่นกินอีหยังให้เบิ่งเนาะก็สิว่าแหล้วเนาะ อุตส่าห์เบิ่งให้เด้อ <laughs> พอมีงานส่ง <laughs> โอ้ย น้ำมูกย้อย อุตส่าห์เบิ่งให้แด่ โอ้ย กินจั่งใดล่ะบัดนี้มันบ่ลมปากเด้นี่ พอแล้วเนาะ คลิปนี้มันยาวแล้ว มันก็จะกินต่อเนี่ย แต่ว่าจบคลิปไปก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องน้อยๆของมนในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไป คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มาคอยสนับสนุนเด้อขอบคุณมากมาย ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่